สวัสดีค่ะ คลิปนี้ขอมาอัปเดตกันต่อนะคะ ถึงเรื่อง T แปดสิบเก้า Hair Tonic ตัว Hair Tonic ตัวใหม่ของ Pheona นะคะ หลังจากคลิปที่แล้วเนาะเนมาพูดถึงว่าเนใช้ Hair Tonic ตัวนี้ได้สองสัปดาห์แล้ว ปัญหาของตัวเองก็คือผมร่วงเยอะมากๆนะคะ แล้วก็ผม ที่ว่ามันเว้าไปเนาะเราก็รอยแสกอะไรพวกนี้ค่ะ ผมหนังศีรษะที่มันกว้างมากขึ้น ตอนนี้จะมาอัปเดตว่าหลังจากที่ คลิปนั้น สองสัปดาห์ใช่ไหมตอนนี้เนี่ยก็น่าจะใช้แบบหลักเป็นเดือนละนะคะเฉียดเดือนแล้วก็จะมาอัปเดตต่อว่าเรื่องผมร่วงนะคะ อันนี้เห็นชัดเจนมากจากปกติอะต้องคอยเอาสกอตเทปอะเก็บผมร่วงตามพื้นอะเนาะตอนนี้แบบมันน้อยน้อยมาก ถ้าเรื่องผมร่วงเนี่ยพูดได้เลยว่าลดลดร่วงเกินไปไปแล้วประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นเลยนะ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปลว่าสมมติว่าเคยร่วงอยู่สิบเส้นก็เหลืออยู่ สามสี่ เส้นแค่นั้น แบบเปรียบเทียบแบบให้เห็นภาพชัดๆเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าลูกผมอ่ะอย่างบอกว่ารอยแสกรอยเว้าอะค่ะจะบอกว่ามันดีมากขึ้นมามากๆมากกว่าเดิมเยอะนะคะ รอยแสกก็รู้สึกเลยว่ามันไม่ได้ขาวกว้างเพราะเมื่อก่อนไม่มั่นใจเลยเวลาที่เวลาที่เอาผมขึ้นใส่ที่คาดผมหรือว่าเสยผมขึ้นนะคะ ก็จะรู้สึกว่าโอเคโอเคมากนะคะ ตอนนี้กำลังจะพิสูจน์เรื่องผมที่ก่อนหน้านี้ผมมันเริ่มหงอกแล้วก็จะอาจารย์พูดว่ามันจะช่วยในเรื่องเม็ดสีเนี่ยจากอย่างบางคนที่มีปัญหาผมหงอกผมขาวแบบเป็นสีขาวชัดเจนนะคะ มันก็จะช่วยให้มันผมมันก็จะเป็นสีเม็ดสีเข้มขึ้น อย่างเช่นมันจะไม่ขาวสว่างเลยอาจจะเป็นอมเทาสีที่หม่นลงมาแบบนี้นะคะ แล้วก็เรื่องในในเรื่องดีท็อกหนังศีรษะตัวนี้เลิศมาก แต่ถ้าเนบอกก่อนถ้าใครที่มีปัญหามากๆนะคะ ปัญหาแบบว่ารังแคผมร่วงผมหนังศีรษะแพ้ต่างๆนานาจากสมมติว่าเราใช้เคมีหรือบางคนทำผมทำเคมีกับผมอ่ะเนจะแนะนำอีกตัวหนึ่งก็คือตัวตัวนี้นะคะ ก็คือเจลเจลล้างพิษของฟีโอน่าตัวนี้เราใช้ก่อนที่เราจะสระผมเราเขาเรียกว่าอะไรอะคะทาหนังศีรษะแล้วหมักไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีเนาะนวดหนังศีรษะไว้แล้วเราก็ไปสระผมตามปกติ แล้วหลังสระเราก็ใช้ตัว T แปดสิบเก้า Hair Tonic ตัวนี้นะใช้คู่กันก็สำหรับคนที่มีปัญหามากตัวนี้หนังศีรษะจะเย็นเวลาที่หนังศีรษะเย็นนะคะยังไงผมคุณร่วงน้อยลงชัดเจนนะคะแล้วก็ปัญหาผมที่แบบมัน รู้สึกว่าผมมันเขาเรียกว่าอะไรล้านเหรอเถิกอะไรก็แล้วแต่นะตัวนี้เห็นผลไวมากในครั้งสองครั้งแรกเลยก็รับรองรับประกันกล้ารับประกันเลยว่าเห็นผลจริงๆนะอยากให้ลองใช้ดูแล้วก็จะมาย้ำอีกทีนะคะว่าตัว Hair Tonic T แปดสิบเก้า ตัวใหม่ของ Pheona นะคะกล่องเป็นแบบนี้เนาะบางคนยังไม่เคยใช้ ตอนนี้เขามีราคาโปรนะคะลดสองร้อยเลยทีเดียวนะจากหกร้อยเก้าสิบเหลือสี่ร้อยเก้าสิบเนตขายไปเยอะมากแล้วก็ได้ feedback ที่ดีมากๆจากลูกค้านะคะกลับมาซื้อซ้ำกันค่อนข้างเยอะนะคะอันนี้อยากอยากแนะนำจริงๆใครอยากลองใช้ก็ รีบมาซื้อราคาโปรก่อนที่เขาจะหมดนะราคานี้พิเศษจริงๆโอเคแล้วเดี๋ยวถ้ามันมีอะไรอัปเดตกว่านี้หรือรีวิวต่างๆเดี๋ยวเนจะมาเล่าให้ฟังใหม่นะคะวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ